หลังจากเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่ได้หรือไม่กรณีใด การประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด อันเนื่องมาจากมีเหตุที่ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 ข้อ 206 กำหนดไว้ว่า ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่และดำเนินการให้มีการรับสมัครเลือกตั้งใหม่ ในเขตเลือกตั้งใดเมื่อมีกรณีดังต่อไปนี้ 1. กรณีไม่มีผู้สมัครได้คะแนนมากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใดตามมาตรา 110 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 2. กรณีผู้สมัครได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งน้อยกว่า10%ของจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้น หรือไม่มากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใดตามมาตรา 111 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 กรณีที่ต้องดำเนินการเลือกตั้งใหม่ตามวรรคหนึ่ง ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประกาศกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ภายใน 30 วันนับแต่วันที่มีเหตุที่ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ดังนั้นการประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลหรือนายกเทศมนตรีใหม่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสามารถกระทำได้อันเนื่องมาจากมีเหตุที่ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562
สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามรับชมได้จากช่อง YouTube ด้วยการกดติดตาม หรือสามารถเปิดจากคลิปวิดีโอแนะนำที่อยู่ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ